สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพิมพ์เพชรยนต์นะคะ ในช่องของพิมพ์เพชรยนต์นะคะ คุณลูกค้า สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปพิงแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่ออัปเดตรถเข้าใหม่ของบริษัทเพชรยนต์นะคะ คุณลูกค้าสำหรับวันนี้นะคะ พิงจะมารีวิวรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะคะ เป็นรถที่ขายดีเป็นอันดับหนึ่งของบริษัทเพชรยนต์เลยนะคะ เป็นรถราคาถูกผ่อนสบายนะคะ คุณลูกค้าคันนี้นะคะเพิ่งเข้ามาใหม่ๆกันเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่มองหาโฉมนี้อยู่ราคานี้อยู่นะคะ ตอนนี้บริษัทเพชรยนต์นำเข้ามาแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะคะยังไม่ติดจองนะคะ คุณลูกค้าเป็นรุ่น Toyota Altis นะคะ หนึ่งจุดหก จี นะคะ ปี สองพันสิบสองจุดสองพันสิบสาม คันนี้นะคะ ได้เป็นสีขาวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา สามแสนหนึ่งหมื่น บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีนะคะ สามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะสำหรับคันนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ ห้าพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ คุณลูกค้าผ่อนสูงสุดได้ เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะคะ ติดต่อมาหาพิงได้เลยนะคะ เบอร์พิงนะคะ ศูนย์แปดสอง นะคะ เจ็ดศูนย์สี่ สามสองห้าสาม นะคะ เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่สาขาที่หนึ่งนะคะ คุณลูกค้าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดภายในรถและภายรอบรถกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากด้านหน้ากันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ กระจังหน้าของเขาจะได้เป็นแบบสีเทานะคะ ตัดด้วยสีสีดำแบบรังผึ้งสวยๆแบบนี้เลยนะคะ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้โตโยต้านะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ สองสี่แปดสี่ นะคะ ในส่วนของไฟหน้าทั้งสองดวงนะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบ multi reflector นะคะ กระจังหน้าด้านล่างนะคะ จะเป็นสีดำนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกทั้งสองข้างนะคะ คุณลูกค้า ในส่วนของล้อคันนี้นะคะ ก็จะได้เป็นล้อแม็กนะคะ ยางปี สองพันสิบเก้า นะคะ ได้แม็กขอบ สิบหก นะคะ แม็กแท้เดิมจากโรงงานนะคะ ได้ยางปี สองพันสิบเก้า ทั้งสี่ล้อเลยนะคะ ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ จะติดกับกระจกข้างรถมาให้นะคะ ในส่วนของมือจับนะคะ จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ กระจกของเขาจะได้เป็นกระจกโตโยต้านะคะ มือจับด้านหลังนะคะ ก็ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นเดียวกันนะคะ คุณลูกค้า ในส่วนของชุดไฟท้ายนะคะ ก็ได้เป็นชุดไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ มีไฟทับทิมสีแดงมุกอยู่ตรงด้านล่างนะคะ ขอบด้านหลังจะได้เป็นขอบโครเมียมนะคะ โลโก้ตรงกลางก็จะเป็นโลโก้โตโยต้านะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกตัวที่สามนะคะ เป็น Corolla Altis นะคะ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด จี นะคะสำหรับคันนี้ได้เป็นตัวท็อปอีกหนึ่งคันเลยนะคะ ที่เป็นตัวท็อปของเครื่อง หนึ่งจุดแปด นะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะคะ บอกได้เลยว่ามีเพียงคันเดียวเท่านั้นเองนะคะ ที่เป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด และได้เป็นตัว G ด้วยนะคะ คุณลูกค้าโฉมนี้นะ เป็นโฉมที่ขายดีเป็นอันดับหนึ่งของบริษัทเพชรยนต์เลยนะคะ ลูกค้าหลายคนที่กำลังมองหาอยู่นะคะ ตอนนี้เข้ามาแล้วนะคะ คุณลูกค้าอยากให้ลูกค้ารีบเข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่สาขาที่หนึ่งนะคะ ติดต่อกับพิงเพชรยนต์ได้เลยนะคะ คุณลูกค้า เดี๋ยวเรานะคะจะไปดูจะไปดูรายละเอียดภายในกันเลยนะคะ ตามพิงมาเลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ติดฟิล์มรอบคันมาให้แล้วนะคะ มาพร้อมกับกันสาดทั้งสี่บานกันเลยนะคะ คุณลูกค้า ในส่วนของด้านหน้าของเขานะคะ ก็จะได้เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ มือจับจะเป็นสีเทานะคะ ตัดด้วยสีดำนะคะ คุณลูกค้า โลโก้ขอโทษค่ะ ช่องด้านล่างนะคะ จะเป็นช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้นะคะ มาพร้อมกับกระจกพับไฟฟ้านะคะ คุณลูกค้า เป็นปุ่มไฟตัดหมอกนะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ คุณลูกค้า มาพร้อมกับเครื่องเล่น ซี ดี นะคะ ยู เอส บี ได้ด้วยนะคะ แอร์ออโต้นะคะ เกียร์ออโต้นะคะ คุณลูกค้า ช่องตรงกลางนี่เลยเขาจะเป็นช่องสีดำตัดด้วยสีเทาสวยๆแบบนี้นะคะ คุณลูกค้า เบาะหนังสีดำนะคะ ตัดด้วยด้ายสีดำสวยๆแบบนี้นะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวางนะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ มาพร้อมกับพรมสีดำเช่นเดียวกันนะคะ คันนี้เป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ยังไม่มีการเก็บรายละเอียดในส่วนของภายในนะคะ คอนโซลด้านหน้าของเขาจะเป็นสีดำตัดด้วยสีดำนะคะ คุณลูกค้าขับไปไหนปลอดภัยแน่นอนนะคะ มีแอร์แบ็กให้สองคู่หน้านะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนว่าคันนี้นะคะ เลขไมล์วิ่งอยู่เท่าไหร่นะคะ มาดูพร้อมๆกันกันเลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ เลขไมล์วิ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นกิโลนะคะ คุณลูกค้าตรงพวงมาลัยนะคะ สามารถลดระดับเสียง เพิ่มระดับเสียงได้เปลี่ยนวิทยุได้นะคะ คุณลูกค้าคือโลโก้ตรงกลางของเขาจะเป็นโลโก้โตโยต้านะคะ ช่องตรงนี้ก็เป็นช่องใส่เหรียญมาให้นะคะ คุณลูกค้า นี่ใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ มีกล้องถอยหลังมาให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้าแล้วก็ยังไม่พอตรงกลางเขามีช่องวางแก้วน้ำมาให้อีกสองใบนะคะแอร์เย็นสบายนะคะ คุณลูกค้าไฟฉุกเฉินนะคะ ใช้ได้ตามปกตินะคะ คุณลูกค้านี่เลยนะคะ ไฟติดทุกดวงนะคะม่านกันแดดก็นี่นะคะ เขาใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของผู้โดยสารกันเลยนะคะ คุณลูกค้า ในส่วนของผู้โดยสารนะคะ ก็ได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ตัดด้วยด้ายสีเทาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวางนะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายนะคะ มาพร้อมกับพรมสีดำเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็เป็นกระเป๋าจิงโจ้อยู่ด้านหลังนะคะ คุณลูกค้าสามารถใส่เอกสารได้นะคะ นี่เขามีช่องใส่เหรียญมาให้ด้วยนะคะ ฝั่งตรงข้ามก็เป็นช่องใส่เอกสารเช่นเดียวกันนะคะ มาพร้อมกับที่พิงแขนนะคะ ตรงที่พิงแขนก็มีที่ใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ พิงแขนแบบนั่งได้สบายมากนะคะ ในส่วนของเบาะนะคะ จะมีการเก็บรายละเอียดตรงนี้ให้ด้วยนะคะ ลูกค้าบอกได้เลยว่าเบาะนะคะ คุณลูกค้า เบาะหนังมีการดูแลให้นะคะทำความสะอาดง่ายด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ คุณลูกค้าในส่วนของเบาะของผู้โดยสารเช่นเดียวกันนะคะ เก ยับส่วนยับส่วนในตัวที่แบบเบาะยับแบบนี้นะคะ ก็จะมีการเก็บรายละเอียดในตัวของเบาะให้ นะคะ คุณลูกค้าออปชั่นของเขาครบเครื่องจัดเต็มเลยนะคะ มาพร้อมกับกล้องถอยหลังสวยๆแบบนี้นะคะริ้วรอยต่างๆด้านบนนะคะ ไฟติดทุกดวงนะคะ คุณลูกค้าใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ มาดูในส่วนของตัวน็อตกันบ้างนะคะน็อตเดิมนะคะ ไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ นี่เลยยางได้เป็นยางเดิมๆนะคะ คุณลูกค้ามีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้นะคะ มือจับแบบสีเทานะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ มาดูในส่วนของที่เก็บสัมภาระกันเลยนะคะ คุณลูกค้า มาดูในส่วนของที่เก็บสัมภาระกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ที่เก็บสัมภาระของเขานะคะ ก็จะมีพื้นที่กว้างขวางนะคะ สามารถบรรจุสินค้าต่างๆ นานาได้เลยนะคะ อุปกรณ์ของเขาก็ครบเครื่องนะคะ มาพร้อมกับยางอะไหล่เดิมแท้จากโรงงานนะคะ ถุงเครื่องมือนะคะ แม่แรงต่างๆนะคะรอยเม็ดอาร์ตนะคะซิงก้ามะพร้าวนะคะทุกอย่างเลยนะคะริ้วรอยต่างๆ ด้านหลังจะมีการเก็บรายละเอียดตรงนี้ให้นะคะ ยางก็ได้เป็นยางเดิมๆไม่เสื่อมสภาพนะคะ ไม่ขาดไม่ถลอกนะคะ มาดูในส่วนของตัวน็อตนะคะน็อตเดิมนะคะคุณลูกค้าน็อตเดิมไม่ ไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ เป็นน็อตสีเดียวกับตัวรถเลย ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะน็อตเดิมนะคะ ไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ คุณลูกค้ามาพร้อมกับไฟสองป้าย แล้วก็กล้องถอยหลังมาให้ด้วยนะคะ ทะเบียนนี้เลยนะคะ สองสี่แปดสี่นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่มองหารถราคาถูกผ่อนสบายนะคะ วันนี้พิงมารีวิวให้กับคุณลูกค้าได้ดูเลยนะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะคะ รีบเข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์กันได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ
ดูในค่ะ
สังเกตได้จากตัวน็อตนะคะรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่เลยนะคะ แบตเตอรี่ก็ใหม่ๆกันเลยทีเดียวนะคะคานเดิมตรงแท้จากโรงงานนะคะ ตรงคานสังเกตนะคะ จุกยางตัวน็อตทุกตัวนะคะ รอยแต้มสีนะคะ คุณลูกค้ารอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่อง Duo วี วี ที ไอ นะคะ ขนาดของตัวเครื่องอยู่ที่ หนึ่งจุดหก เอ่อหนึ่งขอโทษค่ะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด นะคะ ภายในห้องเครื่องไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มนะคะ ในส่วนของภายในห้องเครื่องนะคะ ยังไม่มีการปรับสภาพภายในนะคะ คุณลูกค้า มาดูในส่วนของน็อตแก้มซ้ายแก้มขวากันเดิมๆกันเลยนะคะ สติกเกอร์มอกนะคะ คุณลูกค้ารถของเรารับประกันแน่นอนนะคะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเปลี่ยนสีนะคะ คุณลูกค้ามี warranty จากบริษัทอีก สามสิบ วันด้วยนะคะ warranty หลังการขายนะคะ แล้วก็ มีการเช็คนี่เลยนะคะ น้ำมันเครื่องแอร์ไฟแบตเตอรี่ให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเป็นยังไงกันบ้างคะคุณลูกค้าพิงพาคุณลูกค้านะคะ
ร้อยค่ะ
ดูทั้งภายในรถและภายรอบรถกันเลยค่ะ ถูกใจกับรถคันนี้กันไหมสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจ Toyota Altis นะคะ หนึ่งจุดแปด จี นะคะ ปี สองพัน สิบสองจุดสองพันสิบสาม คันนี้นะคะ ได้เป็นสีขาวสวยๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา สามแสนหนึ่งหมื่น บาทนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ คุณลูกค้าเลขไมล์วิ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเท่านั้นเองนะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ ห้าพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะคะ ติดต่อมาหาพิงได้เลยนะคะ เบอร์พิงนะคะ ศูนย์ แปด สอง นะคะ เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้า สาม นะคะ เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่สาขาที่หนึ่งนะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ เรามีสองสาขานะคะ ติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย เก้าสิบห้า นะคะ ลูกค้าท่านใดที่เข้ามาดูคลิปพิงแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่ออัปเดตรถคันใหม่ของบริษัทเพชรยนต์นะคะ แล้วพิงจะมารีวิวรถคันไหนให้คุณลูกค้าดูนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ